รุปว่าตั้งแต่ศึกษาเรื่องของมังคุด
ครับ
เป็นสารสกัด แล้วเอาไปสกัดรวมกับตัวอื่นๆ ไปผสมกับความรู้เรื่องภูมิคุ้มกัน
ครับ
แล้วก็เจาะลึกลงไปนะคะ
ครับ
เรื่องของเซลล์จนเจอตัวเซลล์ที่มันจะไปฆ่าชาวบ้านเขาก็คือ
ครับ อืม
killer T cell อาจารย์ตั้งชื่อว่าเซลล์
อืม
T พิฆาต
อืม
แล้วก็พัฒนาออกมาเป็นกระบวนการนวัตกรรมในการดูแลเสร็จปุ๊บอาจารย์ขาองค์รวมทั้งหมดเนี้ยอาจารย์ตั้งชื่อเรียกมันว่านวัตกรรมวัฒนชีวา
ครับ คือก่อนถึงตรงนั้นนะผมอยากจะเรียนว่า จากสูตรที่เราใช้รักษามะเร็ง เราสังเกตผลที่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาสูตรเนี้ยให้มันดีขึ้น
อื
ให้มันสร้างเทโลเมียร์ได้ดีขึ้น
ม ค่ะ
เพื่อจะสร้างเทโลเมียร์ได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
เพราะว่าการสร้างเทโลเมียร์โดยไม่เลือกว่าไปสร้างเทโลเมียร์ให้กับเซลล์ไหน หากว่าร่างกายของเรามีเซลล์มะเร็งอยู่ เซลล์มะเร็งจะกลายเป็นเซลล์อมตะ
หมายความว่า
เซลล์มะเร็งก็จะจัดการยาก
เดี๋ยวนะอาจารย์กำลังบอกว่าการสร้างเทโลเมียร์มีหลายวิธีดิฉันเห็นเทคโนโลยีหลายหลายที่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงรายละเอียดมันอาจจะไปสร้างเทโลเมียร์ในเซลล์ที่เราไม่อยากให้โตคือเซลล์มะเร็ง
ใช่ ใช่
ซึ่งจะเป็นอันตรายกับสุขภาพเหรอคะ
แน่นอนนะก็จะเป็นเซลล์อมตะซึ่งฆ่ายาก
แต่ของอาจารย์ไม่ใช่ไหมคะ
ก็เราพัฒนามาจากสูตรที่สร้าง killer T cell ซึ่งฆ่าเซลล์มะเร็งอยู่แล้ว วันเซลล์มะเร็งถ้าไม่อยู่จะโดนจัดการก่อน
อ๋อ อ๋อแล้วอาจารย์
เพราะเซลล์ที่เหลือก็เราก็สร้างเทโลเมียร์ได้อย่างสุขสบายใจ
ค่ะ อาจารย์รวมเรียกความรู้นี้ว่าเป็นนวัตกรรมอะไรคะ
วัฒนชีวา
นวัตกรรมวัฒนชีวา
วัฒนชีวา